สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เศรษฐกิจ Insight นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีค่ะ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาติดตามเรื่องราวของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยนะคะ เจอกันสามเวลาด้วยกันค่ะ แปดโมงเช้า บ่ายสองโมง และเที่ยงคืน คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน แอนทวีรัตน์จิรดิลกค่ะ
และอยู่กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวัลครับ คุณผู้ชมกำลังติดตามรายการผ่านทาง True ไอ ดี Application ผ่านทาง Facebook Fanpage TNN Live ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยครับ ที่ YouTube Channel TNN Online คุณผู้ชมคุณทวีรัตน์ครับ วันนี้เรามีรายงานของกลุ่มธนาคารโลกหรือว่า World Bank Group ที่มองว่าเรากำลังจะเจอกับทศวรรษหรือว่าช่วง สิบ ปีที่เศรษฐกิจเติบโตต่ำรายละเอียดเป็นอย่างไร ประเทศไหนโตเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
ค่ะให้คุณมนชัยเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปติดตามกับคำเตือนของ Moody's กันหน่อยนะคะ กับการส่งสัญญาณ เรื่องที่นักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้าไปสู่ตลาดสินเชื่อเอกชนนะคะ มีอะไรบ้างที่เขาต้องออกมาเตือนนะคะ โดยเรื่องนี้ค่ะเว็บไซต์ Yahoo Finance ก็รายงานนะคะว่า Moody's Rating บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือออกคำเตือนค่ะว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วของนักลงทุนรายย่อยที่หันมาลงทุนในตลาดเอกชนหรือ private markets อาจจะสร้างความเสี่ยงด้านสภาพคล่องค่ะ และก็คุณภาพของสินทรัพย์ โดยเฉพาะในภาคสินเชื่อเอกชนที่กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งนี้เนี่ยกระแสการดึงดูดนักลงทุนรายย่อยหรือ Main Street เข้าสู่ตลาดสินเชื่อเอกชน ซึ่งเดิมตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของนักลงทุนสถาบันกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าวงการนี้ โดยบรรดาผู้จัดการสินทรัพย์ก็เริ่มเปิดตัวกองทุนที่ออกแบบมาเพื่อที่จะตอบโจทย์นักลงทุนรายย่อยโดยเฉพาะ อย่างไรก็ตามค่ะ Moody's ก็ระบุนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยสร้างความกังวลในประเด็นต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ความโปร่งใสในการเปิดเผยข้อมูล สภาพคล่องของกองทุน และมาตรฐานของการปล่อยสินเชื่อนะคะ เนื่องจากหลายบริษัทเร่งระดมทุนและก็ลงทุนเร็ว ในขณะที่มีสินทรัพย์คุณภาพสูงให้เลือกอย่างจำกัด Moody's ก็เสริมค่ะว่าตลาดเอกชนได้รับความนิยมมากขึ้น เนื่องจากการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ลดลงและหลายบริษัทเลือกที่จะถอนตัวออกจากตลาดหุ้น ขณะเดียวกันนักลงทุนสถาบันเริ่มเผชิญข้อจำกัดด้านขนาดกองทุน ทำให้ผู้จัดการสินทรัพย์เนี่ยหันมาใช้ทุนจากฝั่งนักลงทุนรายย่อย เพื่อที่จะรักษาการเติบโต นอกจากนี้ค่ะ เพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนรายย่อยที่คาดหวังสภาพคล่องสูง ผู้จัดการสินทรัพย์จึงออกผลิตภัณฑ์ที่มีรอบการถอนเงินเป็นระยะแต่ Moody's ก็เตือนนะคะว่าในภาวะตลาดผันผวนหากว่านักลงทุนจำนวนมากขอถอนเงินพร้อมๆกัน อาจจะสร้างแรงกดดันต่อกองทุน ทำให้เกิดความไม่สมดุลระหว่างสภาพคล่องที่มีจริงกับสิ่งที่นักลงทุนคาดหวัง สุดท้ายค่ะ Moody's ก็เตือนด้วยนะคะว่าในสภาพการแข่งขันที่สูงขึ้น เพื่อที่จะแย่งชิงสินทรัพย์คุณภาพดี บางบริษัทอาจจะยอมรับความเสี่ยงที่มากขึ้นด้วยการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีคุณภาพต่ำกว่า เพื่อให้ทันกับความต้องการของนักลงทุนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายพยายามที่จะเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ครับที่เกิดการไปซื้อหนี้มาแล้วเอามาเล่นแร่แปรธาตุเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆให้คนเข้าไปลงทุนมารอบนี้ เอส แอนด์ พี ก็เพิ่งจะเตือนนะครับสำหรับมูลค่าของ private equity หรือว่าสินทรัพย์ภาคเอกชนที่เข้าไปลงทุนกันเยอะในช่วงที่ผ่านมามูลค่าลดลงถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับพักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายงานของกลุ่มธนาคารโลกกันครับ กลุ่มธนาคารโลกหรือว่า World Bank Group ออกรายงานมาล่าสุดน่าสนใจเหมือนกันครับบอกว่าโลกกำลังเจอกับภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำที่สุดช้าที่สุดในรอบ หก ทศวรรษหรือว่า หกสิบ ปี ย้อนกันกลับไปตั้งแต่ยุค หกสิบ หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับที่ตอนนั้นสงครามเย็นก็เข้มข้นเจอกับอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายมาวันนี้ปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์กลับมาอยู่ในหัวข้อหลักที่พูดคุยกันแล้วเป็นหัวข้อสำคัญด้วยเชื่อมโยงกันหมดเลยครับสำหรับฝั่งที่เป็นภูมิรัฐศาสตร์แล้วมาภูมิเศรษฐศาสตร์หรือว่า Geo-Economics เพราะปัจจุบันนี้เราจะเห็นตัวอย่างชัดเจนจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆด้วยที่ใช้นโยบายทางการค้านโยบายทางด้านเศรษฐกิจเพื่อหวังผลทางการเมืองนะครับแล้วก็กระทบกับคนทั่วโลกเพราะว่าช่วงที่ผ่านมา supply chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทานมันเชื่อมโยงกันไปหมดแล้วมาวันนี้ก็เลยปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจของโลกลงแล้วโดยเฉลี่ยครับคุณผู้ชมมองว่าเศรษฐกิจโลกจะได้รับผลกระทบแรงๆจากสงครามการค้าหายไปถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่ใหญ่ครับดูจากกราฟิกแรกกันก่อนครับ จากกราฟิกแรกนี้ดูการขยายตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกวัดโดย จี ดี พี นะครับผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ทั่วโลกทาง World Bank มองอย่างไรทีมนักวิจัยเขาทีมนักเศรษฐศาสตร์เขามองว่าปี หกแปด โต สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วปี หกเก้า โต สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดูสิ่งที่เทียบกับก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเดือนมกราคมกับตอนนี้เป็นหนังคนละม้วนเป็นเรื่องคนละเรื่องครับเพราะว่าเดือนมกราคมตอนนั้นแม้เราจะได้ชื่อของว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่อย่างโดนัลด์ทรัมป์มาแต่ก็คาดการณ์ว่าน่าจะทำให้สงครามจบได้เร็วเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกากลับมาเติบโตได้ร้อนแรงและพอจะไปได้ อย่างน้อยความขัดแย้งก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าเศรษฐกิจโตแล้วก็ผลักดันเรื่องการค้าอเมริกา First ได้จริงมันก็น่าจะทำให้ห่วงโซ่อุปทานโลกพอหายใจหายคอมีความหวังนั่นเป็นมุมมองตอนต้นปีแต่พอเกิดช่วงไตรมาสที่สามต่อเนื่องขออภัยครับเดือนที่สามเข้าเดือนที่สี่แล้วโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศวันแห่งการปลดปล่อยของสหรัฐอเมริกาแล้วไปประกาศจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศในหลักที่เป็นหลายสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยคาดการณ์ว่าทั่วโลกจะได้รับผลกระทบเลยปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจหายไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกนะครับ ขณะที่เขตเศรษฐกิจประเทศพัฒนาแล้วเดิมเขาไม่ได้เติบโตเยอะอยู่แล้วนะครับปีหกแปดมองว่าโต หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หกเก้า หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็หายไปถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศฝั่งเศรษฐกิจพัฒนาแล้วนะครับและรายการเศรษฐกิจ Insight ก็หยิบยกข้อมูลมานำเสนออย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะฝั่งที่เป็นประเทศ จี เจ็ด หรือว่าเขตอุตสาหกรรมชั้นนำเจ็ดประเทศด้วยกันนะครับ จี เจ็ด นี้ครับคุณผู้ชม ห้า ใน เจ็ด ประเทศทั้งสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี เจอกับปัญหาหนี้ในระดับที่ค่อนข้างสูงโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเองรวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ผลตอบแทนพันธบัตรของทั้งอเมริกาของทั้งญี่ปุ่นก็พุ่งสูงขึ้นสะท้อนต่อความไม่มั่นใจที่นักลงทุนทั้งสถาบันรวมถึงนักลงทุนกลุ่มอื่นๆมีต่อประเทศสหรัฐอเมริการวมถึงความปลอดภัยในการถือครองพันธบัตรสหรัฐนะครับเรื่องนี้มันก็สะท้อนผ่านทางสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขตเศรษฐกิจประเทศพัฒนาแล้วเพราะว่าเศรษฐกิจที่แท้จริงเขาก็ติดลบไปมากขึ้นกว่าเดิมกลายเป็นโตแค่ หนึ่งจุดสี่ ขณะที่สหรัฐอเมริกาครับมองว่าโต หนึ่งจุดสี่ ปีนี้ปีหน้า หนึ่งจุดหก หายไปถึง ศูนย์จุดเก้า คนที่ได้รับผลกระทบหนักๆในช่วงที่ผ่านมานักวิเคราะห์ก็มองว่าตัวสหรัฐอเมริกาเองนั่นแหละนะครับที่ไปไล่เก็บภาษีนำเข้าแล้วทำให้เงินเฟ้อในประเทศจะเร่งตัวแล้วก็ส่งผลกระทบกับการดำเนินงานการจ้างงานภายในประเทศด้วยซ้ำไปนะครับ ฝั่งยูโรโซนติดลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับคือผลกระทบทางลบที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจมองว่าปี หกแปด จะขยายตัว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี หกเก้า ขยายตัว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเขตเศรษฐกิจเกิดใหม่โดยรวมโต สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จีนจะโต สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้โต สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า ส่วนอินโดนีเซียประเทศที่เขตเศรษฐกิจใหญ่แล้วประชากรเยอะในอาเซียนขยายตัว สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โต สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าได้รับผลกระทบจากสงครามการค้า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่เรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนให้ดูนะครับ ก็คือเศรษฐกิจของประเทศไทย เศรษฐกิจของประเทศไทยครับมองว่าปีนี้เติบโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วปีหน้าเติบโต หนึ่งจุด จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักๆจากสงครามการค้าครับคุณผู้ชม ถ้ามองจากรายงานของกลุ่มธนาคารโลกเราจะได้รับผลกระทบถึง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี คุณผู้ชมครับถ้าดูจากตัวเลขนี้แล้วมองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยนี่ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยสิบกว่าล้านล้านเกือบยี่สิบล้านล้านบาทแล้วถ้ามองเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็นับเป็นมูลค่าไม่น้อย มูลค่าของเศรษฐกิจที่กระทบและหายไปโดยเฉพาะภาคการส่งออกที่ได้รับผลกระทบมันก็จะหมายถึงการจ้างงานการผลิตแล้วพอผลประกอบการของบริษัทห้างร้านไม่ดีก็จะกระทบไปหมดนะครับทั้งกิจกรรมทางการตลาดการประชาสัมพันธ์ธุรกิจสื่อแล้วก็หลายๆอย่างที่กระทบตามมาดังนั้นมาวันนี้เศรษฐกิจไทยถ้าได้รับผลกระทบจากสงครามการค้าลึกขนาดนี้แบบที่ทางกลุ่มธนาคารโลกเขามองก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องรอดูแล้วก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงครับดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ทีนี้ส่วนหนึ่งที่น่าคิดก็คือคาดการเดิมกับคาดการณ์ณปัจจุบันของกลุ่มธนาคารโลกมองอย่างไรต่างกันแค่สองไตรมาสครับก็คือมกราคมเทียบกับมิถุนายนถ้ามองเป็นรายได้ต่อหัวของโลกเดิมนะครับมองเห็นการเติบโตประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เติบโตไม่ถึงตัวค่าจ้างขึ้นไม่ถึงนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือตัว จี ดี พี ก็หดลงไปอย่างที่รายงานเมื่อสักครู่หายไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสังเกตดูตัว inflation หรือว่าฝั่งที่เป็นเงินเฟ้อกลายเป็นเงินเฟ้อไม่ได้จะลดลงแล้วยังอยู่ในระดับที่เหนือกว่ากรอบที่ทั่วโลกตั้งเอาไว้ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองจากกราฟแท่งนี้แล้วชวนกันคิดต่อง่ายๆครับค่าแรงที่ควรจะปรับเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นตามที่คาดหวังส่วนค่าครองชีพที่สะท้อนผ่านทางเงินเฟ้อก็ยังอยู่ในระดับที่สูงเหมือนเดิมพร้อมๆกับเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำไม่แปลกนะครับที่นักเศรษฐศาสตร์ต่างๆตอนนี้ต่างก็กังวลกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจชะงักงันเราจะได้ยินทั้ง stagnation stagflation stagflation นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับเศรษฐกิจชะงักงันไม่เติบโตแล้วเจอกับเงินเฟ้อที่รุนแรงอีกต่างหากเงินหาก็ยากแล้วซื้อสินค้าบริการก็ซื้อได้น้อยลงอีกปากท้องก็ลำบากอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่หลายประเทศก็กังวลอยู่ครับดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ทีนี้ถ้าไปดูฝั่งที่เป็นมุมมองที่มีต่อความผันผวนแล้วก็การเผชิญหน้ากับสิ่งที่เป็นความไม่แน่นอน ภาพนี้บอกง่ายๆทีเดียวครับคุณผู้ชมบอกง่ายๆว่าโลกเรากำลังจะเจอกับความไม่แน่นอนเพิ่มมากขึ้น ถ้าไปดูจากความไม่แน่นอนคุณผู้ชมลองดูสิครับก่อนหน้านี้ทางศาลก็เพิ่งออกมายับยั้งเพิ่งมาบอกว่าการปรับขึ้นตัวภาษีนำเข้าสินค้าของโดนัลด์ทรัมป์ไม่ชอบไม่สามารถทำได้มาวันนี้ศาลก็บอกเหมือนกันว่าสามารถทำได้แล้วดังนั้นสหรัฐอเมริกาก็จะขึ้นภาษีได้ตามที่คำสั่งของประธานาธิบดีเขาต้องการอย่างของประเทศไทยเราต้องไม่ลืมตัวเลข สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับและอย่างน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเก็บภาษีนำเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยแล้วจะเกิดการตอบโต้กันไปกลับไปกลับมาในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าถ้าสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้จริงๆอาจจะตกลงเหลือสักครึ่งหนึ่งก็ได้ของภาษีศุลกากรที่จะเจอกันครับ เงื่อนไขนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจของโลกได้รับกระทือกันกระทบกระเทือนน้อยลงไปหน่อยอย่างล่าสุดเราก็จะเห็นข่าวนะครับคุณผู้ชมที่เป็นทางสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์ออกมาให้ข้อมูลว่าได้เจรจากับทางการของจีนที่จะส่งตัวแร่หายากหรือว่า rare earth โดยทางอเมริกาเก็บภาษีจีน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จีนเก็บภาษีจากสหรัฐอเมริกา สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังไง rare earth เป็นสิ่งที่ต้องมีต้องเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมหนักรวมไปถึงสินค้าเทคโนโลยีด้วยข่าวเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นวันต่อวันแบบนี้ความไม่แน่นอนสูงเหลือเกินครับคุณผู้ชมเราก็เลยต้องติดตามกันต่อเนื่องดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ทีนี้ถ้าไปเปรียบเทียบคาดการณ์เศรษฐกิจโลกและก็แนวโน้มเชิงบวกเชิงลบเป็นอย่างไรของแต่ละประเทศเป็นอย่างไรฝั่งที่เป็นทั่วโลกก่อนนะครับคุณผู้ชมเราก็จะเห็นปัจจัยที่เป็นเชิงลบเพิ่มขึ้นมาแทบทั้งสิ้นเลยครับฝั่งที่เป็นปัจจัยเชิงลบนี้สะท้อนได้ผ่านทางความกังวลของนักลงทุนแล้วก็ตลาดทุนเราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งฝั่งที่เป็นหนี้สาธารณะโดยเฉพาะหนี้ของสหรัฐอเมริกาที่ส่วนใหญ่เป็นหนี้ของภาครัฐคำถามคืออเมริกาจะยังคงแบกรับต้นทุนทางการเงินแล้วหนี้ที่สูงขนาดนี้ต่อไปได้กี่มากน้อยขณะที่สิ่งที่น่าคิดก็คือเมื่อไปเปรียบเทียบกับวิกฤตการณ์ทางการเงินในอดีตที่สหรัฐอเมริกาเคยเจอนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเคยเจอกับความเปราะบางในช่วง Hamburger Crisis ซึ่ง Hamburger Crisis ตอนนั้นจะเป็นการเอาหนี้ที่เป็นหนี้ของบ้านหนี้อสังหาริมทรัพย์แล้วเอาไปแปลงต่อเป็นผลิตภัณฑ์ทางการลงทุนแล้วพอมีปัญหาแบงก์ก็ล้มแต่มาวันนี้ก็จะเริ่มเห็นการเตือนของฝั่งที่เป็น private equity หรือว่าฝั่งที่เป็นสินทรัพย์ของภาคเอกชนที่เริ่มจะมีปัญหานะครับเอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูจาก กราฟิกนี้แล้วไปในกราฟิกถัดไปกันต่อนะครับจากปัจจัยเชิงลบที่มีอยู่มากมีให้เห็นแล้วในกราฟิกนี้จะเห็นการขยายตัวด้านการค้าของโลกว่าเป็นอย่างไร ฝั่งที่เป็นกราฟเส้นสีแดงกับสีเหลืองฝั่งที่เป็นสีแดงก็คือการส่งออกไปประเทศที่เขาพัฒนาแล้วฝั่งสีเหลืองคือการส่งออกไปยังตลาดประเทศเกิดใหม่ดูเหมือนว่าฝั่งที่เป็นตลาดประเทศเกิดใหม่จะเป็นจุดรองรับที่สำคัญเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าจากประเทศจีนครับคุณผู้ชมครับถ้าสินค้าจากจีนเอาไปส่งให้สหรัฐอเมริกามีปัญหาเอาไปส่งให้ยุโรปแล้วมีปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือขายฝั่งที่เป็นตัวเลขให้กับฝั่งที่เป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ได้ลดลงแต่ไปขายในประเทศกำลังพัฒนาได้เยอะขึ้นสินค้ามันเหลือครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือจีนเขาต้องรักษาการจ้างงานของตัวเองเอาไว้ให้ได้ดังนั้น จะต้องทำให้สินค้าที่มีอยู่ในสต็อกระบายออกไปได้เยอะที่สุดมาที่ไหนล่ะครับก็มาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนมาที่ตลาดของประเทศไทยมาที่ตลาดของอาเซียนเราก็จะเห็นการส่งสินค้าไปยังกลุ่มประเทศเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นดูกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ทีนี้แนวโน้มและก็อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกเป็นอย่างไรนะครับเราก็จะเห็นว่าสอดคล้องกันหมดอย่างช่วงปี สองสิบสอง ไป สองสิบสาม เศรษฐกิจตอนนั้นกลับมาฟื้นตัวจากยุคของโควิด สิบเก้า แล้วก็ทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งค่อนข้างแรงเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปแล้วตั้งแต่ช่วงนี้ก็ใช้มาตรการทางการเงินที่ค่อนข้างเข้มข้นเพื่อกดเงินเฟ้อลงมาแต่ว่าถ้าดูจากตัวกราฟเส้นสีเขียวค่าเฉลี่ยไปเราก็จะยังเห็นว่าเงินเฟ้อทั่วโลกจะยังอยู่ในจุดที่สูงกว่ากรอบที่ทางธนาคารต่างๆเขามองเอาไว้ว่าควรจะอยู่สัก สองเปอร์เซ็นต์ กำลังดีไปอยู่ที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปแต่อย่างเงินเฟ้อของประเทศไทยก็เป็นหนังคนละม้วนนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อบ้านเราเติบโตในระดับที่ค่อนข้างต่ำสะท้อนผ่านทางการบริโภครวมถึงต้นทุนสินค้าบริการและที่สำคัญคือการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนชาวบ้านเหมือนกันนี่ก็เลยเป็นภาพรวมที่นำมาฝากกันครับคุณผู้ชมจากรายงานของ World Bank ที่ทำให้เห็นว่าเรากำลังจะเจอกับภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตช้ากว่าที่ควรจะเป็นสงครามการค้าทำให้ จี ดี พี โลกกระทบกระเทือนไปถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ
ค่ะก็ต้องคอยเพิ่มเติมข้อมูลนะคะเพราะว่าข้อมูลต่างๆก็เปลี่ยนแปลงรายวันเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อนะคะกับการขับเคลื่อนระบบคลาวด์ของภาครัฐค่ะ กลับมาติดตามกันต่อนะคะมาดูการเดินหน้าของกระทรวง ดี อี นะคะในการขับเคลื่อน จี ดี ซี ซี นะคะ Open Data ค่ะก็จะเป็นการยกระบบคลาวด์นะคะในภาครัฐซึ่งมีการเชื่อมต่อกับหน่วยงานภาครัฐกว่า หนึ่งพัน แห่งด้วยกัน โดยเรื่องนี้ศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตนะคะปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็เปิดเผยค่ะว่าระบบคลาวด์กลางภาครัฐหรือ จี ดี ซี ซี Open Data ถือเป็นหัวใจสำคัญค่ะที่จะยกระดับโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศ ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบาย Go Cloud First ที่จะเปลี่ยนผ่านระบบการทำงานของภาครัฐไปสู่รัฐบาลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ จี ดี ซี ซี Open Data เป็นความร่วมมือค่ะระหว่างผู้ให้บริการคลาวด์ระดับโลกทั้งจากภาครัฐแล้วก็เอกชนอาทิเช่น เอ็น ที Alibaba เอ ดับเบิลยู เอส Huawei Microsoft Oracle แล้วก็ยังมีพันธมิตรอื่นๆเพื่อที่จะเสริมศักยภาพระบบคลาวด์ภาครัฐทั้งด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยของไซเบอร์การใช้ เอ ไอ รองรับการใช้งานของหน่วยงานรัฐได้หลากหลายตอบโจทย์แนวโน้มการเติบโตของการใช้ข้อมูลและก็บริการดิจิทัลที่มากขึ้น ระบบ Cloud จี ดี ซี ซี เนี่ยให้บริการกับหน่วยงานภาครัฐนะคะมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วยครอบคลุมกว่า สามพันเจ็ดร้อย ระบบงานมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะผ่านแพลตฟอร์มบริการต่างๆนะคะอย่างเช่น Citizen Portal Biz Portal Health Link แล้วก็ระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐรวมถึงการยืนยันตัวตนผ่าน Digital ไอ ดี ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่จะสนับสนุนข้อมูลเปิดของภาครัฐปัจจุบันหน่วยงานรัฐเข้าไปใช้บริการรวมศูนย์การให้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายเสมือนแล้วกว่า สี่หมื่น วี เอ็ม นะคะจากเป้าหมายที่วางไว้เนี่ยประมาณ สองแสน แล้วก็มีความก้าวหน้าในระบบงานสนับสนุนภายในองค์กรที่ไม่ใช้กระดาษหรือ paperless ได้เติบโตอย่างรวดเร็วตั้งเป้าค่ะจะมี user ใช้งานประมาณ หนึ่ง ล้านคนในปีนี้สำหรับงบลงทุนนะคะของ จี ดี ซี ซี เนี่ยจะอยู่ที่ปีละประมาณ สองพัน ล้านบาทจากภาครัฐซึ่งหากมองการลงทุนคลาวด์ในประเทศไทยนะคะก็ต้องอาศัยภาคเอกชนมาขับเคลื่อนโดยเฉพาะด้าน เอ ไอ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศซึ่งน่าจะมีการลงทุนในระดับหลักแสนล้านค่ะในช่วงเวลา สอง ปีนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะในช่วงที่มีความผันผวนอยู่ก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมกันนะคะกับทอล์กกับหุ้นครั้งที่ห้าค่ะ
เศรษฐกิจโลกที่เผชิญความผันผวนจากหลายปัจจัยรุมเร้ากำลังก่อตัวเป็นพายุเศรษฐกิจรอบใหม่ สถานการณ์เหล่านี้มาพร้อมกับตลาดการเงินที่สั่นคลอน และหนี้สินที่เสี่ยงพอกพูนสวนทางรายได้ที่อาจจะลดลง แต่ทางรอดยังมี เพราะ TNN สิบหก และรายการชั่วโมงทำเงิน จะชวนคุณมาร่วมทบทวนแผนการเงิน พร้อมตั้งการ์ดวางกลยุทธ์และหาโอกาส สร้างภูมิคุ้มกันไปพร้อมกัน ในงานสัมมนาเผชิญหน้าวิกฤต พิชิตโอกาส ฉบับมนุษย์เงินเดือน ฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ผ่านพ้นมรสุมครั้งนี้ไปได้อย่างมั่นคง พบกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชน คุณณัฐพลคำถาเครือผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยที่จะมาฉายภาพเศรษฐกิจและสถานการณ์การลงทุนโลกแล้วไปเช็คสุขภาพการเงินกับกูรูด้านวางแผนการเงินพบกับคุณวิโรจน์ตั้งเจริญนายกสมาคมนักวางแผนการเงินไทยคุณนฤมลบุญสนองนักวางแผนการเงินกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยและรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนเสริมทัพด้วยพิธีกรมากประสบการณ์โสพลณวรัตนาพงศ์และวันวณิชพัฒสอนธนาพิชัยพบกันพุธที่สิบแปดมิถุนายน เมโทรมอลล์ แอท เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปไม่อยากพลาดลงทะเบียนฟรีด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอที่นั่งมีจำนวนจำกัด
นี่คือรายการเศรษฐกิจ Insight วันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการคุณทวีรัตน์ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ